เดือดทุจริตไล่ออก ชัชชาติฟาด กลางวงประชุม ผู้ว่ากทม ฉุนกลางที่ประชุม เหตุเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบน สามแสน นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ประชุมผู้บริหารกลุ่มทั้ง ห้าสิบ เขต โดยช่วงหนึ่งของการเริ่มต้นประชุม นายชัชชาติ กำชับให้ผู้บริหารสำนักงานเขตทำงานเชิงรุกมากขึ้นในทุกมิติ โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสที่พบ อย่างเรื่องร้องเรียนมีปัญหาเยอะ ช่วงหนึ่ง นายชัชชาติได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันนี้ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุฝ่ายโยธา ซึ่งเป็นเคสของเพื่อนนายชัชชาติ จ่ายค่าดำเนินการที่ต้องจ่ายตามขั้นตอนปกติ ห้าหมื่น บาท แต่กลับถูกเรียกถึง สามแสน บาท เรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่เขาตกลงกันไว้ ห้าหมื่น บาท แล้วอยู่ดีๆ เรียกเพิ่มเป็น สามแสน บาทเลย ไม่ได้มีความเกรงใจกันเลย ผมรู้ตัวแล้วด้วย มีภาพถ่ายหลักฐานแล้วด้วย ส่งให้ฝ่ายเกี่ยวข้องไปจัดการแล้ว ต้องเอาให้เด็ดขาด เรื่องแบบนี้ ท่านผอ.เขต ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่ามีลูกน้องทำตัวไม่ดีอยู่ในเขตเรา ท่านปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ต้องจัดการให้ทั่วถึง นายชัชชาติกล่าว นายชัชชาติยังระบุด้วยว่า ประเด็นเรื่องรีดไถเกี่ยวกับการออกใบอนุญาต ยังพบมีอยู่อีกเยอะแยะ ที่ผ่านมากทมยังไม่เคยจับเจ้าหน้าที่โยธา ครั้งนี้คงต้องจับให้ดูเป็นตัวอย่าง บุคคลคนนี้มีรูปถ่ายแล้ว มีหลักฐาน ต้องจัดการให้เด็ดขาด ต้องไล่ออกไปเลย ไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะมองได้ว่ากทมหรือเรื่องปราบทุจริตไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ซึ่งผอ.เขตก็ต้องช่วยกันด้วย แม้ว่าที่ผ่านมาหลายๆมิติดีขึ้นแล้ว เพราะเราใช้ความโปร่งใสเข้ามาช่วยจัดการระบบ แต่เรื่องใบอนุญาตงานก่อสร้างหลายเขตยังมีปัญหาอยู่ ยืนยันว่าไม่ได้ตำหนิผอ.เขต แต่เราต้องดูแลลูกน้องด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังหนักใจอยู่มาก นายชัชชาติกล่าว